ชมแต่น้อง
ออมเล็ตเวลาครูสอนอะหนูต้องตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะลูกตอบได้ไหมเชเบต
สอบได้ค่ะหนูเก่งมาก
อุ้ยภูมิใจจังเลยไม่เสียดายค่าเทอมที่จ่ายไปเลย
แม่อูนะอูรักแต่น้องไม่รักออมเล็ตเลย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
ออมเล็ต เป็นอะไรอะวันนี้เดินออกมาหน้าบึ้งมากเลยอะลูก
เออไม่มีอะไรค่ะ
สอบไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยฮะดูก็รู้เลยหน้าตานี้บ่งบอกเลยนะ น้องเชเบตวันนี้น้องเชเบตสอบได้ไหมลูก
สอบได้ค่ะหนูเก่งมาก
นี่ออมเล็ตหัดดูน้องเป็นตัวอย่างมั่งนะ ไปเดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านดีกว่า นั่งกันลูก นี่ลูกสองคนไปโรงเรียนสอบกลางภาคเป็นยังไงบ้างสอบได้หรือเปล่า
เฮ้ยแม่อูมันยากมากเลยออมเล็ตทำไม่ได้เลยมันยากมากออมเล็ตออมเล็ตมึนหัวหมดเลยเพื่อนๆทำทุกคนออมเล็ตนั่งมึน
ตายแล้วลูก แล้วอย่างเงี้ยจะสอบได้ไหมแม่บอกแล้วไงว่าให้ตั้งใจเรียนอ่ะเชเบตล่ะสอบได้ไหมลูก
สอบได้ค่ะหนูเก่งมาก
โอ้เด็กอนุบาลคนนี้ทำไมเก่งจังเลยเยี่ยมมากเลยนะลูก
ชมแต่น้อง
ออมเล็ตเวลาครูสอนอะหนูต้องตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะลูกไม่ใช่สอบได้ที่โหลเหมือนปีที่แล้วนะไม่เอานะลูกเวลาเรียนอะ ครูสอนอะไรอะก็ต้องฟังไม่ใช่หยิบนู่นหยิบนี่มาเล่นแล้วอย่างเงี้ยจะสอบได้ไหมหื
นั่นมันปหนึ่งนะแม่อู
เราเข้าบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวพ่อเอ็มกำลังจะมาแล้วไป สอบได้ไหมเชเบต
สอบได้ค่ะหนูเก่งมาก
อุ้ยภูมิใจจังเลยไม่เสียดายค่าเทอมที่จ่ายไปเลย
แม่รักแต่น้อง
นี่เชเบตพ่อเอ็มมาเขาฝากนาฬิกา imoo แซด หนึ่ง มาให้เชเบตด้วยนะอยากได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่เชเบตพ่อเอ็มอ่ะซื้อนาฬิกา imoo แซด หนึ่งอ่ะมาฝากเชเบตนะเพราะว่าเห็นคุณครูอ่ะชมเชเบตอ่ะว่าเรียนหนังสือเก่งเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งมากเลยเรามาแกะเรามาแกะนาฬิกา imoo กันดีกว่าดีใจไหมคะ นี่ไงนาฬิกา imoo แซด หนึ่งนะมาลองใส่กันดีกว่า ชอบไหมลูก
แต่ออมเล็ตก็ตั้งใจเรียนแล้วนะ
ตั้งใจเรียนก็สอบได้แล้วสิลูก สวยไหมน้องเชเบต
สวย
อืมสวยจังเลยเข้ากับเสื้อหนูเลยลูก เดี๋ยวเราขึ้นไปอาบน้ำเดี๋ยวแม่อูอาบให้นะคะ ไป
อืมแม่อูนะอูรักแต่น้องไม่รักออมเล็ตเลย
อ้าวออมเล็ตมันนั่งอะไรตรงนี้อ่ะลูก ไหนเป็นไร อ้าว ร้องไห้ทำไมอ่ะลูก
พ่อเอมแม่อูรักแต่น้องอ่ะ
อ้าว
น้องได้นาฬิกา imoo Z หนึ่งคนเดียวออมเล็ตไม่ได้เลย
โอ้ยนาฬิกา imoo Z หนึ่งกล่องเนี้นะแม่อูเอาให้น้องแล้วเหรอ ก็กล่องเนี้ยเขาอ่ะขายแค่สามพันเก้าร้อยเองของออมเล็ตอ่ะมีต้องสองเรือน
แม่อูชมแต่น้อง
เฮ้ยออมเล็ตอย่าคิดมากเลยออมเล็ตก็ต้องตั้งใจเรียนสิ
สอบไม่ค่อยได้เลย
ก็พยายามทำให้เต็มที่นะรู้ไหม ออมเล็ตอ่ะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านการที่ออมเล็ตอ่ะทำตัวเป็นเด็กดีกับพ่อแม่การที่ออมเล็ตช่วยพ่อแม่ถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ถือว่าออมเล็ตเป็นเด็กดีแล้วนะออมเล็ตไม่ต้องเสียใจนะแค่ออมเล็ตก็พยายามแก้ ปรับปรุงตัวเองให้ตัวเองตั้งใจเรียนผลการเรียนจะได้ออกมาดีเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่าไม่มีพ่อแม่คนไหนรักลูกไม่เท่ากันหรอกรักลูกเท่ากันทั้งสองคนนั่นแหละออมเล็ตและนาฬิกา imoo ออมเล็ตสองเรือนอ่ะออมเล็ตได้มาสองเรือนออมเล็ตก็แบ่งให้น้องด้วยออมเล็ตเป็นพี่ที่ดีจะตายไม่เห็นเป็นไรเลย imoo Z หนึ่งเนี่ยเขาเปิดตัวมาใหม่ราคามันถูกมากแค่ สามพันเก้าร้อย พ่อเอ็มเลยซื้อให้น้องไงพอน้องยังไม่มีแต่รุ่นของออมเล็ตอ่ะแจ่มกว่าเยอะ โอเคไหมอย่าคิดมากนะลูกมา ไม่เป็นไรนะ
เอ็ดขึ้นมาอาบน้ำเดี๋ยวแม่อูอาบให้
นั่นไงแม่อูเรียกแล้ว
ได้ค่ะแม่อูเดี๋ยวออมเล็ตไปอาบน้ำด้วย
โอเคไปไปอาบน้ำกับแม่อูไป ไม่ต้องคิดมากนะ ที่น้อยใจจริงๆน้องๆก็อย่าลืมทำหน้าที่ตัวเองให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนนะครับทำให้ออกมาดีพ่อแม่จะได้ภูมิใจนะครับ